Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you?
สวัสดี ค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะสำหรับใครที่เข้ามาที่ช่องแล้ว ก็อย่าลืมกดดูที่ playlist ของช่องค่ะ อยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันเรื่อง ถามตอบการใช้งาน ถุงเงิน โครงการคนละครึ่งเฟส 3 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะคะ มาถึงคำถามแรกค่ะ ถามว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นใดที่สามารถรองรับแอปพลิเคชันถุงเงินได้คำตอบก็คือสมาร์ทโฟนที่มีระบบปฏิบัติการ Android ตั้งแต่เวอร์ชัน 5.0 ขึ้นไปค่ะ ถ้าหากว่าเป็นระบบปฏิบัติการ iOS ก็จะต้องเป็นเวอร์ชัน 10.0 ขึ้นไปนะคะ ที่จะรองรับแอปถุงเงินนะ ต่อมาคำถามที่ 2 ค่ะ ถามว่าร้านค้าที่ผ่านเกณฑ์เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งต้องทำอย่างไร จึงจะสามารถรับสิทธิ์จากประชาชนได้ คำตอบคือขั้นตอนการเข้าร่วมโครงการหลังได้รับ SMS แจ้งจากโครงการนะคะ ข้อแรกค่ะ อัปเดตแอปพลิเคชันถุงเงินให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด สามารถตรวจสอบอัปเดตบน App Store หรือว่า Play Store ได้นะคะ จากนั้นขั้นตอนที่ 2 ก็สามารถกดปุ่มคนละครึ่งค่ะ ขั้นตอนที่ 3 กดยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ส่วนขั้นตอนที่ 4 กดปุ่มคนละครึ่ง พื้นหลังเป็นสีฟ้า และขั้นตอนสุดท้ายก็สามารถเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งได้สำเร็จนั่นเองค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แต่ว่าจะต้องรอให้ถึงวันที่ 14 มิถุนายนนี้ก่อนนะ อย่าเพิ่งกดในตอนนี้นะคะ เพราะว่าแอปอาจจะยังไม่อัปเดตเป็นปัจจุบันหรือว่าล่าสุดก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องคอยอัปเดตแอปในช่วงวันที่เขาเปิดให้ลงทะเบียนวันแรกก่อนแล้วกันนะคะ ต่อมาคำถามที่ 3 ค่ะ ถามว่าวิธีการรับเงินจากสิทธิ์โครงการคนละครึ่งทำอย่างไร เป็นคำถามที่เบสิกมากนะคะ ขั้นตอนการรับเงินจากประชาชนที่ใช้สิทธิ์คนละครึ่ง ขั้นตอนแรกเข้าใช้งานแอปถุงเงิน ขั้นตอนที่ 2 กดปุ่มคนละครึ่ง ขั้นตอนที่ 3 ระบุจำนวนเงินที่ต้องการรับจากการขายสินค้า ขั้นตอนที่ 4 กดสร้าง QR เพื่อรับเงิน ขั้นตอนที่ 5 ก็แสดง QR ที่สร้างให้ลูกค้าสแกนจ่าย ให้ลูกค้าใช้แอปเป๋าตังสแกนจ่ายนะคะ จากนั้นขั้นตอนที่ 6 ก็รอรับแจ้งเตือนเข้ามาในแอปถุงเงินค่ะ และสุดท้ายก็รับเงินสำเร็จก็สามารถตรวจสอบรายการบนแอปถุงเงินได้เลยนะคะ ไม่ยุ่งยากค่ะ ขั้นตอนถ้าได้ทำแล้วก็จะง่ายมากๆเลยนะคะ ต่อมาคำถามที่ 4 ค่ะ ถามว่าร้านค้าถุงเงินสามารถเริ่มรับสิทธิ์ได้เวลากี่โมง แน่นอนค่ะว่าเวลาการใช้สิทธิ์นั้นทั้งร้านค้าและก็ผู้ใช้สิทธิ์นะคะ จะใช้สิทธิ์ในเวลาเดียวกันค่ะ ร้านค้าถุงเงินคนละครึ่ง สามารถรับเงินจากสิทธิ์คนละครึ่งได้ตั้งแต่ช่วงเวลา 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่ม เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ประชาชนทั่วไปก็สามารถใช้สิทธิ์โครงการนี้ได้เวลาเดียวกันนะคะ 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มของทุกวัน ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้ค่ะ เรียกได้ว่ายาวไปจนถึงสิ้นปีถึงสิ้นสุดโครงการเลยนะคะ มาถึงคำถามที่ 5 ค่ะ ถามว่าร้านถุงเงินสามารถนำ QR ที่สร้างจากแอปถุงเงินมาปริ้นติดไว้ที่ร้านค้า เพื่อรอรับเงินจากโครงการคนละครึ่งได้หรือไม่ คำตอบคือไม่สามารถทำได้นะคะ เนื่องจากว่า QR รับเงินของร้านค้ามีอายุการใช้งาน ร้านค้าต้องสร้างรายการรับเงินจากสิทธิ์คนละครึ่ง 1 ครั้งต่อ 1 รายการเท่านั้นค่ะ อย่าลืมว่าเขาจะมีเวลานับถอยหลังให้เราอยู่แล้วนะคะ มาต่อกันที่คำถามที่ 6 ค่ะ ถามว่าร้านค้าได้รับเงินจากโครงการคนละครึ่งอย่างไร ร้านค้าก็จะได้รับผ่านระบบการโอนเงินเข้าบัญชีร้านที่ผูกกับแอปถุงเงินไว้ แบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกก็คือเงิน G-Wallet จะเข้าในวันถัดไปนะคะ ส่วนที่ 2 ก็คือเงินส่วนสิทธิ์คนละครึ่งจากรัฐ ก็จะเข้าให้ในวันทำการถัดไปเช่นเดียวกันค่ะ และคำถามสุดท้าย คำถามที่ 7 ถามว่า สามารถตรวจสอบรายการรับเงินได้อย่างไร ไม่ยากเลยค่ะ สามารถตรวจสอบได้ 2 วิธีนะคะ วิธีแรกก็คือปุ่มรายการวันนี้ที่อยู่ในแอปถุงเงินนั่นแหละค่ะ และวิธีที่ 2 คือปุ่มรายการย้อนหลังนั่นเองค่ะ ซึ่งเขามีให้เมนูเหล่านี้ขึ้นมาให้อยู่ในแอปถุงเงินอยู่แล้วค่ะ ไม่ยุ่งยากนะคะ และอย่าลืมค่ะ ย้ำอีกครั้ง ย้ำทุกคลิปเลยนะคะว่าผู้เข้าร่วมโครงการจะต้องไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ผ่านบัตรประชาชน และไม่เป็นผู้ใช้สิทธิ์โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะ หากร้านค้าไม่ได้รับยอดเงินตามกำหนด หรือว่ายอดลูกค้าไม่โชว์นะคะ ร้านค้าได้รับเงินไม่ครบ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ ที่กรุงไทย Contact Center ของโครงการค่ะ 02 13 ตัว 94 ตัว แล้วกด 3 ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
Looking at you. You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen.